สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดต่อคลิปที่แล้วนี่นะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวที่ออกมานั่งนะคะ พูดถึงเรื่องราวในชีวิตครอบครัวของตัวเองนี่แหละเนาะ นะคะ ที่เราได้ฟังมาก็คือ ครอบครัวของ แม่ผู้สูญเสียนี่แหละเนาะ ที่ มายเลิฟ เจ เจ เล่าไปเมื่อตะกี้นั่นแหละว่า เรานึกถึงคำสาบานของลุงนั่นแหละค่ะเนาะว่าทุกคนสาบานว่าอะไรนะคะ เราก็ รับฟังอย่างนั้นแล้ว มายเลิฟ เจ เป็นคนที่เชื่อในส่วนนี้เนาะเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ และก็ อยากจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะคะ คนในครอบครัวเขาต่างคนต่างออกมาแฉกันน่ะ เราเป็นคนอื่นน่ะนะคะ ต่อให้เราหยุดพูด หรือไม่พูดถึงครอบครัวเขา แต่คนในครอบครัวเขาก็แฉออกมาให้เราฟังตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวทางฝ่ายน้องนะคะ หรือคนในครอบครัวของตัวเองนะคะ ก็คือสามีภรรยาก็ต่างคนต่างมาพูดซึ่งกันและกันให้เราได้ฟังกันนั่นแหละเนาะ จนกระทั่งไปออกสื่อใหญ่ๆหลายๆช่อง ตอนนี้ก็เล่นประเด็นนี้อยู่นะคะเนาะก็เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ผู้เป็นน้องชายก็ไปออกหน้าสื่อหน้าจอเหมือนกันทุกคนแล้วตอนนี้ นะคะ ตา ตากับยายก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะตอนนี้เพราะว่า ในครอบครัวตัวเองคือ วุ่นวุ่นไปหมดแล้วคือลูกลูกของตัวเองแชร์ซึ่งกันและกัน ให้คนภายนอกนี่แหละดูค่ะ ต่อให้เรานะคะไม่พูด ในสังคมที่เขามองเห็นเพราะเราพูดออกสื่อไปแล้วอะ เรานำเสนอออกสื่อด้วยตัวของเราเองเนี่ย คนอื่นจะยังไงนะคะ จะไม่พูดถึง เขาก็ยังคงพูดถึงกันและกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลยมามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า น้องก็แฉพี่พี่ก็แฉน้องนะคะ น้องก็ พูดพูดไม่หยุดต่างคนต่างพูดไม่หยุดแหละภรรยาก็พูดถึงสามีสามีก็พูดถึงภรรยาก็คือต่างคนต่างพูดลงสื่อโซเชียลไม่ยอมหันหน้าคุยกันนะคะมันจึงทำให้สังคมของเราเนี่ยสังคมที่ คนภายนอกน่ะเขาได้รับรู้เรื่องราวของครอบครัวตัวเองก็เพราะการพูดและก็นำเสนอของคนบุคคลที่พูดถึงซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะ มันมีหลายปัจจัยที่คนคนหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ย จะเลิกรากันได้เนาะนะคะมันก็มีหลายปัจจัยอันนั้นเราก็ไม่รู้หรอกชีวิตของเขาเป็นแบบไหนเนาะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็อยากจะยกตัวอย่างเอามาพูดรวมๆให้ทุกคนฟังเนาะว่าการที่คนเราสามีภรรยาจะเลิกกันเนี่ยมันมีเหตุหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัยหนึ่งก็คืออยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันบ่อยไปกันไม่ได้ก็คือต่างคนต่างทะเลาะต่างคนต่าง ไม่ลงรอยกันนะคะต่างคนก็ ต่างขึ้นเสียง คือต่างคนต่างเป็นผู้นำว่างั้นเถอะค่ะก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต่างคนก็ต่างแยกทาง สองก็คือ นะคะสามีหรือภรรยาไปมีคนใหม่ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่ ต้องแยกทางกันนั่นแหละค่ะเนาะ และก็อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ มีคนแนะนำ นะคะว่าเออพูด แฟนเราอย่างง้นแฟนเราอย่างนี้ไม่ดีอย่างง้นไม่ดีอย่างนี้กรอกหูเราทุกวันทุกวัน เชื่อตามเขา ก็เลิกก็มีค่ะแบบนั้นนะคะ แล้วอีกปัจจัยเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อ ภรรยาหรือสามี ไปเจอคนนอกๆมากคือเจอคนส่วนรวมมากขึ้นมากกว่าเก่าเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันสองคน ตามชีวิตประจำวันของตัวเองจะไม่ได้พบเจอผู้คนมากมาย ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพอได้ออกนอก นอกกรอบที่ตัวเองเคยอยู่ประจำเนี่ยออกไปสู่โลกภายนอกกว้างๆเนี่ย ได้ไปพบไปเจอผู้คนมากมายมากหน้าค่าตาเนี่ยนะคะมากหน้าหลายตาเนี่ย บางทีอาจจะละอายบางสิ่งบางอย่างกับครอบครัวของตัวเองอย่างเช่น กรณีคือ ภรรยาหรือสามีมีความรู้น้อยกว่าตัวเองนะคะ ก็จะอายว่า เอ้ยเรามีความรู้แต่สามีเราไม่มีความรู้ เรามีความรู้แต่ภรรยาเราไม่มีความรู้ก็จะอายเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆพูดเอ้ยทำไมเมียมึงอ่านหนังสือไม่ได้หรือผัวมึงอ่านหนังสือไม่ได้หรือทำไมผัวมึงเรียนน้อยจังอะไรเงี้ยมึงน่ะมีเรียนตั้งสูงก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้อันนี้ขออนุญาตพูดคำบ้านๆที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะคะในส่วนนี้เนาะก็คือ พูดภาษาบ้าน ภาษาพ่อขุนรามสมัยก่อนนั่นแหละค่ะเนาะก็จะพูดคำนี้กันก็แซวกันไปแซวกันมา พออยู่ในสังคมมากๆเริ่มอายอายในความเป็นตัวตนของภรรยาอายในความเป็นตัวตนของสามี ก็ จะเริ่มถอยห่างกันออกมานะคะถอยห่างกันออกมาเพราะคำว่าอายซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ นะคะมันก็เลยเกิดเหมือนกรณี แม่พ่อยากจน ลูก พอได้ไปเรียนหนังสือมีความรู้มากๆอยู่ในสังคมเจอคนหรือสังคมผู้ดีเข้าไปเนี่ย พอพ่อแม่ที่เป็นคนนะคะส่งเสียหรือว่ายากจนเนี่ยไปหาลูกถึง เมืองกรุงเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวคือลูกก็จะอายที่พ่อแม่จนไม่อยากให้พ่อแม่ไปหาไม่อยากบอกว่านี่คือพ่อแม่เรานะ เพราะว่าไปเจอสังคมที่รู้จักนะคน ที่อยู่ในสังคมของตัวเองก็จะลืมพ่อลืมแม่อายว่ามีพ่อแม่นะคะ เป็นชาวนาเป็นคนทำไร่ทำนาหรือว่าเป็นคน ทำมาหากินแบบตกต่ำเนี่ยคือเป็นคนหาเช้ากินข้าวเหมือนกันเถอะก็จะรู้สึกคำว่าอายตรงนี้ ก็จะไม่กล้าบอกเพื่อนๆว่านี่คือพ่อแม่ฉันเพราะอายในความที่ว่าพ่อแม่ เรียนน้อยความรู้น้อยเป็นชาวบ้านนะคะเป็นคนบ้านๆหาเช้ากินค่ำ ก็เหมือนกรณีสามีภรรยาก็เหมือนกันเนี่ย นะคะพอเข้าสังคมมากๆเพื่อนพูดบ้างอะไรบ้าง เออก็รู้สึกว่าอายในความที่ว่าตัวตนของสามีหรือตัวตนของภรรยาของตัวเองนี่แหละค่ะมันจึงทำให้เกิดการเลิกลาและเบื่อหน่ายกันไปก็นี่แหละค่ะคือหลายๆปัจจัยเนาะนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะสามีหรือภรรยาฐานะน้อยกว่าตัวเอง ก็จะโดนเครือญาติหรือเพื่อนๆพูดเอ้ยได้ ขนาดนี้ ได้สามีจนได้ภรรยาจนเลิกเถอะเดี๋ยวจะหาคนรวยๆให้ มันก็หนึ่งอีกปัจจัยเนี่ยที่ทำให้สามีภรรยานะคะห่างเหินและเลิกลากันไปก็เพราะคำหลายๆคำหรือ คนรอบข้างพูดก็มีส่วนด้วยนะคะ ถ้าคนคนนั้นหรือครอบครัวนั้นจิตใจไม่มั่นคงใช่ไหมคะ ก็จะเจอแบบนี้หรือ สามีก็เบื่อหน่ายภรรยาเพราะไปชอบพอคนอื่นหรือภรรยาชอบพอคนอื่นอยู่ เบื่อหน่ายสามีก็เลิกรากันได้อันนี้ก็คือเหตุผลต่างๆนานามากมายมีเยอะเหลือเกินค่ะไล่ไม่หมดหรอกคำว่าเหตุผลที่จะเลิกกันนะคะ ก็เหมือนที่ในกรณีนี้เราเคยไปฟังน้าน้านะเขาออกมาพูดก่อนแล้วใช่ไหมคะว่า คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะยุยงบอกจะเอาเขาไปอยู่ต่างประเทศด้วย ก็คือเหมือนกับจะให้หนี จากที่ที่ตัวเองอยู่หรือครอบครัวของตัวเองนี่แหละค่ะ บางทีมันก็เลยทำให้เรามานึกย้อนฟังว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นหรือเพราะว่า คำพูดที่พูดออกมาก็คือมีปัญหากันมาปีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะปี เป็นเป็นปีนะคะว่า ไม่ไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันก็คือ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนก็คืออยู่ในที่ที่ของตนนะคะแต่ไม่ยอมปริปากพูดแต่พอมัน พูดถึงกันบ่อยๆมากๆรวมถึงเครือญาติเอามาพูดมันก็เลยมีวันนี้ออกมาไงคะว่าให้ทุกคนได้เห็นว่า เลิกลากันไปแล้วเนาะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังมันมีหลายปัจจัยเนาะเหนือสิ่งอื่นใด <coughs> เสียงแหบแล้วค่ะทุกคน ก็คือเหนือเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย มายเลิฟเจเจอยากจะบอกเนาะ ถ้าภรรยาหรือสามีของเราดีกับเรานะคะ ดีกับเราแบบ ไม่ทำให้เราเจ็บปวด ไม่ทำให้เรามีปัญหาหรือนะคะ ไม่ทำอะไรที่ทำให้ เราต้อง มันก็มีหลายอย่างเนาะเหมือนหนุ่มจินตนาการพูดก็เหมือนกันนะคะที่บอกว่า เวลา สามีหรือภรรยา ก็คือ ไม่เอาใจไม่ไม่ไม่มีใจให้กันแล้ว ก็จะห่างเหินไม่ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง ไม่ค่อยอยากมีอะไรก็ ไปที่อื่นไปที่อื่นอย่างเงี้ยความน้อยใจไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือสามีก็จะมีความน้อยใจบางทีอาจจะทำอะไรผิดพลาดลงไป เพราะคำว่าไม่ใส่ใจซึ่งกันและกันนี่นะคะ อ๋อไม่ไม่สนใจเราใช่ไหม ก็ความที่ว่าน้อยใจก็ไปคว้าใครอีกคนมา อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนั่นแหละค่ะจะเกิดจากค่ะเกิดจากความน้อยใจเนาะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนั่นแหละ แต่ มายเลิฟ เจ เจ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ยอยากจะให้ครอบครัวเราคือ มันก็อยู่ที่ตัวตนของเขาเนาะว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ แต่ถ้า เรา อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะเราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งนั่นแหละค่ะ เนาะก็คือ สถาบันครอบครัวมีความสำคัญเนาะนะคะ ก็รักษาเอาไว้ ไม่ต้องให้ใครมาบอกเราว่าจะอยู่หรือจะเลิก คือตัวเราเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะตัดสินใจเองว่าเราจะอยู่หรือเราจะไป คนอื่นไม่สามารถที่จะมาบอกเราได้หรอกว่า ต้องอยู่นะ ต้องอยู่นะ เพราะนี่คือสามีเรา ต้องอยู่เพื่อลูกเรานะ มันไม่มีใครไปบอกใครได้หรอกค่ะ มันก็อยู่ที่ครอบครัวของเขานั่นแหละว่า เขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะทนหรือรับสิ่งนี้ได้ไหม หรือเราไม่สามารถที่จะบอกเขาได้หรอกว่า ไปเลิกเลย เลิกเลย คนนี้ไม่ดี คนนี้ไม่ดี คือตัวตนของเขาสองคนเท่านั้นแหละที่จะรู้ซึ่งกันและกันเนาะนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนหากมีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ปรับปรุงพฤติกรรมนิสัยของตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าเรา โมโหง่ายนะคะ อารมณ์ร้อน ก็เปลี่ยน หันไปสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้เย็นลง แต่ก่อนไมเลิฟเจเจเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากค่ะ อารมณ์ร้อนนะคะ ตอนวัยรุ่น พอเราได้สวดมนต์ภาวนานะคะ รู้ว่าบาปบุญคุณโทษมันมีจริงนะคะ วิบากกรรมมันมีจริงเนี่ยนะคะ เราก็จะผ่อนความอารมณ์ร้อนของเราลงได้ และเราก็จะใจเย็นขึ้น อันนี้คือขอแนะนำให้สวดมนต์แล้วกันนะคะ คือสวดมนต์นี่แหละค่ะ นั่งฟังพระสวดมนต์หรือสวดมนต์ไป มันก็ทำให้จิตใจเราเย็นลงนะคะ เมื่อเรารู้ว่า มันมีวิบากกรรมเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกๆคนเนี่ย เราก็จะใจร่มๆ แล้วก็เย็นลงได้ในที่สุดเนาะ เป็นกำลังใจแล้วกันค่ะ ก็ไม่อยากให้ใครหรือครอบครัวไหนแตกแยกกันหรอกค่ะเนาะเมื่ออยู่กันได้ ก็อยู่เพื่อครอบครัวของเรานั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เจอกันในคลิปหน้าพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ เออเดี๋ยวคลิปหน้า มายเลิฟเจเจ จะเอา หุ้นมาฝากแล้วกันเนาะเอาต่ออีกหุ้นหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าจะลงหุ้นให้ นะคะเผื่อ เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยเนาะเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากสนับสนุน ที พี Skin ของบริษัทมนโอมด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ